ก็ สนุกดีค่ะ แล้วก็เหมือนหนูได้ปลดล็อกตัวเองด้วยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองกล้าเล่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
ทำอย่างไรครับถึงก้าว ข้ามจุดนั้นมาได้ครับ
เพราะว่าความอยากมั้งคะ เพราะว่าหนูอะอยากเล่น เพราะว่าเห็นเพื่อนๆในทีมอะเล่นแล้วแบบ อยากลงไปเล่นเองเงี้ย พอได้โอกาสหนูก็คิดว่าโอเคทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าโค้ชมอบหน้าที่ให้เราแล้ว เราก็แค่ทำให้มันสำเร็จค่ะ ในสนาม
กับ moment ที่วิ่งไปกอดโค้ชออสครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นครับ
ก็ตอนนั้นมันรู้สึกว่าเราทำแต้มได้แล้วก็มันมี energy ค่ะ ก็ เห็นหน้าแกตอนแบบ เหมือนแกกำลังจะเครียดอย่างเงี้ย หนูก็เลยวิ่งเข้าไปกอดค่ะ ก็ อบอุ่นดีค่ะ
พูดถึงกับสนาม3หน่อยครับออมสิน
ค่ะ ก็หลังจากนี้เราจะเจอทีมที่หนักแล้วค่ะ ใน4ทีมที่เราจะเจอ ก็คิดว่า พวกหนูก็เตรียมทีมค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเหมือนทุกคนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นแล้ว เพราะว่าเราเก็บข้อผิดพลาดมาจาก2สนามที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ยิ่งสนาม2เนี่ยเรารู้แล้วว่าข้อผิดพลาดเราคืออะไร ก็เก็บมาแก้ไขค่ะ อย่างเมื่อวานลงซ้อม วันแรกเลยค่ะ ก็อาจารย์ออสเขาก็เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรคะ เปลี่ยนจุดบอดของเราค่ะ ให้ดีขึ้นค่ะ
ออมสินมองว่าจุดไหนที่เราต้องการ up skill ขึ้นมามากกว่าสนาม2ครับ
ในทีมเหรอคะ
ในของออมสินเลยครับ
ของหนูเหรอ ของหนูก็ไม่น่าจะเป็นบอลเก็บแต่หลังค่ะ แล้วก็จิตใจแล้วก็ energy อยากให้ตัวเองมีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็คือเหมือนอย่างที่หนูเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า ถ้าเกิดแบบ มันจะตายก็ให้มันตายไปเลยค่ะในสนาม <laughs> หนูคิดว่า แค่ความมั่นใจอย่างเดียวค่ะ ของหนู
โบบ้างครับได้ลงสนามนัดแรกในเนชั่นลีกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ heart rate น่าจะทะลุ200ก็ดีใจค่ะที่ได้รับโอกาสได้ลงไปช่วยพี่ๆเขาค่ะ
และกับแต้มแรกที่ทำได้
ก็ตื่นเต้นแบบตกใจมากที่แบบว่าลงไปแล้วแบบทำได้ค่ะ
กับ moment กับโค้ชออสครับที่เป็นตีมือครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หนูโดนแกล้งบ่อยหนูก็เลยเอาคืนค่ะ
ช่วงเวลานั้น พูดถึงสนาม3หน่อยครับโบ
ก็สนาม3นะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะยังเชียร์เราเหมือนเดิมค่ะ ให้กำลังใจเราเหมือนเดิมค่ะ ก็อยากให้ทุกคน ติดตามเชียร์เราเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ แล้วก็จะทำผลงานให้ดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ